หลังจากได้ฟังเขาให้สัมภาษณ์แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างมารี
ก็โอเคก็ตามนั้นอะ
คำว่าที่ว่าเขาบอกว่าถ้าผิดอยู่ที่เขาที่เขาสู้ไม่พอ หลายคนสงสัยว่าสู้ไม่พอคือสู้เรื่องอะไร
อืม มันก็ คือหนูว่าความรักมันก็เหมือนมันก็ต้องสู้ด้วยกันสองฝ่ายแต่
ค่ะ
อ่า
ว่า ปัจจัย รอบตัวของแต่ละคนหรือว่าเงื่อนไขของชีวิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม
แล้ว คือมันคงไม่สำคัญหรอกว่าเหตุผลคืออะไรแต่คือสุดท้ายแล้วคือถ้าคนสองคนมา
อืม
เหมือน คนใดคนหนึ่งไปต่อไม่ไหวหรือว่าทั้งคู่ไม่พร้อมที่จะแบบสู้ให้สุดอะไรเงี้ยก็
อืม ไป เออ
จุด
จุด
มันก็คงทำให้ ก็มันก็เป็นไปไม่ได้
อาจุด
เราเห็นความพยายามของเขามากขนาดไหน ก่อนหน้านี้
ค่ะ
ความพยายามของเขา
ความพยายามของเขาในการที่จะสู้ไปด้วยกันกับเราอ่ะ
มันก็มีคือเห็นคือจริงๆมันก็
อืม
คือ ถ้าไม่ได้รักกันมากก็คงไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไร
อ่า
แต่ก็คือเชื่อว่ามันก็คือชีวิตแหละ
อ่า
ก็ มีสมหวังมีผิดหวัง
ในเมื่อคำว่ารักกันมากแล้วอะไรมันคือจุดที่เราไปต่อไม่ได้มันยื้อไม่ไหวแล้วอะคะ
อืมอืม เออ
หนูว่านอกเหนือจากความรักมันก็มีความรู้สึกอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม
ที่ผ่านมาเคยทบทวนเรื่องนี้กันบ้างไหมคะหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งรอบตัวนอกจากความรักที่เราพูด
อ่า
ก็คุยค่ะก็มันก็เป็น คือ มันก็ยากยากเหมือนกันน่ะ
อืม
อืม
ที่จะแบบ จนกว่าจะมาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยคือถ้าในมุมของหนูหนูมองว่า
อืม
เข้าใจกันนะแต่ว่ามันก็มี
อืม
เหตุผลที่ไม่สามารถยอมกันได้ในบางเรื่องมันก็สู้มาตั้งแต่แรกคือก็เต็มที่มาตั้งแต่แรก
เออ อืม
แต่ว่า ถึงวันหนึ่งมันก็คือแบบ คือยังไงมันก็ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่แบบ คือ เขาเรียกอะไรที่สู้กว่าหรือคนที่สามารถสู้กว่าได้ด้วยสถานการณ์ของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าที่สุด อืม อืม
คือเขาก็เต็มที่แหละเขาเต็มที่ที่สุดของเขา
อืม อืมเรารู้สึกเสียใจมากไหมมารี
อืม
กับความรักครั้งนี้
ก็
อืม
แต่ก็โอเคนี่คือเราจริงๆนี่คือเราจริงๆแค่แบบเหมือนตื่นเต้นแล้วก็
เรา move on แล้วใช่ไหมอ่า
วันนั้นใครเป็นคนตัดสินใจพูดคำว่า
ตัดสินใจเออ
จบกัน
เออขอเลิกจบกัน
ไม่สำคัญหรอก
อืม
อืมอืม
จริงๆแต่ก็ยอมรับว่าโอเคมันก็เป็นไปแบบนี้แหละเรา
แต่ณ
มัน
ก็ ทำใจ
แต่ณวันนี้เรา
มัน
move on แล้วใช่ไหมคะ
ก็เท่าที่ทำได้
เออ
รักคือรัก
อืม
สู้คือสู้
อืม
คือ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายหนูก็รู้ว่าแบบ ก็เต็มที่ที่สุดแล้วคือแบบถ้ามือที่สามแบบผู้หญิงคนอื่นอะไรเงี้ยคือไม่มีแน่นอนคือมัน
อ่า
เราก็เชื่อว่าระหว่างที่คบเราคือแบบ เขาทำตัวดีมาก
อืม
อะไรเงี้ยแต่คือแค่แบบ คือมันจะเรียก มันไม่มีใครผิดหรอกแต่คือแค่คนเราเหมือนโตมันไม่เหมือนกันโตมันไม่เหมือนกันแล้ว
อา
ก็ความคิดคนละแบบ
ความคิดมุมมอง
อืมอืม
ความรับผิดชอบที่ต้องดูแล
อืม อา
ก็ไม่เหมือนกัน
อา
คืออย่างที่หนูบอกหนูว่ามันไม่สำคัญว่าเหตุผลคืออะไร
อืม
แต่แค่แบบว่า สุดท้ายอะ ถ้าเราสลับกันน่ะเราต่างคนก็อาจจะเป็นแบบที่เราเป็นอยู่ก็ได้
เออ
คือมันก็คือวิธีการเติบโตของแต่ละคนหรือว่ามุมมอง ชีวิตหรือแบบหน้าที่หรือ ความต้องการแบบของแต่ละคนว่าโอเคเป้าหมายในชีวิตณจุดนี้มันอาจจะไม่ได้ตรงกัน
อืม
ก็เลยทำให้ เหมือนแบบ เอาชนะ แบบทุกอย่างไม่ได้
อืม
อืมคุยกันยากไหมคะมารีกับกว่าจะตัดสินใจที่จะจบกันตัดสินใจยากไหม
ก็ไม่ยากค่ะก็กระทันหันอยู่ <laughs> คือเราก็มองว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่หรือเป็นบทเรียนที่โหเราแบบต้องแบบ
อ๋อ
แต่ก็แค่รู้สึกว่ามันอาจจะ คือในส่วนที่เรา ทุ่มเทบางทีวิธีการทุ่มเทของเรามันอาจจะ มากเกินหรือแบบเร็วเกินหรือ
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการรักของตัวเองด้วยในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างที่ผ่านมามารีคือคนที่ไปหาครอบครัวกันบ่อยมากเหมือนกันที่บ้านอย่างนี้เป็นยังไงบ้างคะความสัมพันธ์กับเรากับครอบครัวของเขา
อา
ก็ไม่ได้เจอหรอก
อืมตอนนี้คือได้ไม่ได้คุยกันแล้วใช่ไหมครับกับพี่กันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยกับกันเองอะไรเงี้ย
ไม่ได้คุย
มันไม่สามารถกลับมาเป็นเพื่อนหรือว่าคนรู้จักกันแบบเหมือนเมื่อก่อนก่อนหน้านี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ความเป็นเพื่อนยังอยู่ไหม
คือ สำหรับหนูก็ไม่รู้อนาคตอาจจะได้แต่ว่า
ตอนนี้ยังไม่ได้
มัน
ขอทำใจก่อน
ก็ยังก็คาดหวังมากก็ผิดหวังมาก
ความรักครั้งนี้สอนอะไรเราบ้างครับมารี
ก็สอนให้ อย่ารีบร้อน <laughs> ก็ประมาณนั้นค่ะคำว่าออกตัวแรงหมายถึงกับสื่อหรือกับอะไรอย่างเงี้ยสำหรับหนูไม่นะคือหนูรู้สึกว่า
หมายถึงว่า ภาพที่อืม
คือรักจะแสดงออกยังไงคือหนูไม่ได้เก็บมุมมองของคนอื่นมาคิด
อืม
เท่ากับความรู้สึกที่มี
อา
แต่บางทีถ้าเกิดเราแบบ คือหมายถึงว่าหนูหมายถึงว่าเร็วในแง่ของแบบความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
หนูไม่รู้จะพูดยังไงอะมันแบบ ไม่หนูยิ่งพูดเขาก็ยิ่งโดนด่า
มา
ก็ประมาณนั้น
สำหรับคุณที่ให้กำลังใจเราสำหรับคุณที่ให้กำลังใจเราตลอดคอย
ประมาณนี้ สำหรับคนที่ให้กำลังใจเรา
support เราตลอด
แฟนๆเอย
แฟนๆเราแฟนคลับเราที่ให้กำลังใจเราคอย support เราตลอดเลยเห็นใจเราเห็นอกเห็นใจเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ขอบคุณที่คอยแบบ ให้กำลังใจอยู่ข้างๆก็
อืม
move on ไปพร้อมๆกัน
อืม
ก็ปล่อยวางเรื่องนี้ไปเถอะ